หมกหม้อหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น เอ็ดยามใดก็แซ่บยามนั้น แถมยามนี้เป็นยามผักสะแงงนานำเนาะ ใส่ลงไปนี่ อุ้ย หอมบักคักเลย กับข้าวแลงวันนี้ยายวิสิเอ็ดหมกหม้อหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น แล้วก็สิใส่ผักสะแงงนานำ แล้วก็สิเอ็ดผัดผักกะหล่ำใส่น้ำมันหอยใส่หมูนำจักหน้อย เอาไว้ให้น้องมะเฟือง ส่วนอีตาเวทมื้อนี้ลาวสิเอ็ดขี้เตาไฟใหม่ เพราะว่าบ่อนเก่ามันมีขี้เถ้าเต็มไปเบิดเลย ส่วนมื้อนี้ก็เป็นวันแม่นำ เด็กน้อยเพิ่นก็เตรียมตัวที่จะไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ โดยเฉพาะยายปุ๋ง ยายปุ๋งปิ๊งลาวเป็นเอื้อยใหญ่ของยายวิ ส่วนพ่อกับแม่ของยายวิหั้นเสียไปโดนแล้ว ลาวก็เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานมาตั้งเท่าใดคนจ้า ลูกหลานก็เลยนับถือลาวเป็นอีพ่อเป็นอีแม่ ยามฮอดวันแม่ลูกหลานก็มากราบมาไหว้ลักษณะนี้แหละจ้า หมกหม้อหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น ลูกสาวผู้ใหญ่ของยายวิกลับมาจากไปเอ็ดการเอ็ดงานอยู่เมืองนอกเมืองนา กลับมาก็เลยอยากกินหมกหม้อหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น เลยบอกว่าอีแม่เอ็ดหมกหม้อหน่อไม้ให้กินแน่ หมกหน่อไม้ใส่หม้อกับหมกหน่อไม้ใส่ใบตองนี่เนาะ หมกหน่อไม้ใส่หม้อนี่ โอ้ย เป็นอีหยังที่เอ็ดง่ายที่สุดเลย ส่วนหมกใส่ใบตองนั้นยายวิบ่ค่อยถนัดปานใด หมกหม้อหน่อไม้ใส่หัวเสียงไคนำเนาะ ใส่หัวเสียงไคแล้วก็สิใส่บักเผ็ดลงไปพร้อม แล้วก็สิใส่ใบบักกูดลงไปนำ ส่วนหน่อไม้เนาะ ยายวิเคี่ยนไว้ตั้งแต่เมื่อคืน แล้วก็ต้มใส่ใบยะนางไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้ว พอถึงเวลาสิหมกเนาะ เฮาก็เอามาหมกได้เลย เพราะว่าเฮาต้มสุกเรียบร้อยแล้ว สูตรของยายวิเอ็ดง่ายๆจ้าทุกคน เอาหน่อไม้เทลงไปใส่กระทะเลย แล้วก็เอาหมูสามชั้น แล้วก็เครื่องของมันเทลงกระทะ แล้วก็ยกขึ้นตั้งไฟเลย เฮาก็สิคั่วไปเรื่อยๆ จนกว่าหมูสามชั้นมันจะสุกเนาะ แบบชนิดว่าหนังของมันจนหายเหนียวจนกินได้เลย ระหว่างรอให้หมูสามชั้นสุกเนาะ เฮาก็มาตำข้าวเบือ ตำข้าวเบือให้มันละเอียดไปเลย แล้วก็ใส่บักเผ็ดลงไปนำ มื้อนี้ยายวิสิใส่บักเผ็ดที่ยายวิปลูกไว้อยู่หน้าบ้าน มันกำลังสิสุก มันมีทั้งหน่วยเขียวแล้วก็หน่วยแดงแบบซี้แหละ เวลาใส่หมกหน่อไม้นี่แซ่บ มาเบิ่งอีตาเวทลาวเอ็ดขี้เตาไฟลาวใหม่ว่าไปถึงไสแล้ว อันเก่ามันโดนแล้วเนาะ มันมีปวกกินนำ งึดหลาย งึดปวกแฮง ยายวิก็ได้ ขนาดอยู่นำขี้เตาไฟมันยังกินได้เลย น้องมะเฟืองเพิ่นก็มาขี่โอดสลาท่ากินข้าวกับยายวิ ทำอร่อยๆนะยายวิ เพิ่นว่า มันมีปวกกินแล้วแถมขี้เถ้ามันก็ล้นนำเนาะ อีตาเวทลาวก็เลยเอ็ดใหม่ จัดการเอาขี้เถ้าออก แล้วก็เอ็ดกระบะมันใหม่เลย เอาแล้วแล้ว บ่แม่นเอาตาเวทเจ้าเลื่อยไม้เอ็ดหยังล่ะบัดนี้ เอ้า มีแบบใหม่ขึ้นมาอีกบัดนี้ จักสิเอ็ดหยังล่ะเนาะ ไปบัดนี้บ่ต้องไปสนใจลาว จักลาวสิเอ็ดหยังก็เรื่องของลาว มาเบิ่งหมกหน่อไม้เฮาดีกว่า เคี่ยวหมูสามชั้นจนสุกเรียบร้อยแล้ว ยายวิก็เอาข้าวเบือลงไปเลย ข้าวเบือนี่ต้องเอาลงทีหลังเนาะ เพราะเฮาเอาลงก่อนมันสิไหม้ มันสิเหนียวซะก่อน หมูสามชั้นสิบ่สุก ปรุงรสก็บ่ยาก บ่ยากจ้า ใส่ผงชูรสกับน้ำปลาแดกแค่นั้นแหละก็พอเลย แล้วเฮาก็ซิมเบิ่ง เอารสชาติที่เฮาพอใจ แล้วก็เป็นอันว่าใช้ได้ ขั้นตอนสุดท้ายก็เอานางเอกของเฮาเทลงไปเลยจ้า ผักสะแงงนา อุ้ย อยากสิบอกว่าผักสะแงงนานี่เป็นอีหยังที่หอม หอม หอมคักหอมแน่ มันสิบ่ขิวคือผักสะแงงที่เฮาปลูกเอาเนาะ มันสิมีกลิ่นหอม หอม หอม หอมแบบธรรมชาติเลย หมกหม้อหน่อไม้ใส่ผักสะแงงนายายวิก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ต่อไปยายวิสิมาผัดผักกะหล่ำให้น้องมะเฟือง น้องมะเฟืองเพิ่นสิมักผัดอีหยังก็อย่าให้ใส่น้ำหลายๆ เวลาเพิ่นกินนี่เพิ่นสิตักน้ำราดกับข้าวเจ้ากินเนาะ เพิ่นสิมักแบบนี้ เวลาเพิ่นกินนี่เพิ่นสิบอกว่า ยายวิ เอาน้ำใส่เยอะๆนะ มะเฟืองชอบ เพิ่นว่า ยายก็สิจัดให้เลยจ้า เพราะว่าเด็กน้อยซุมื้อนี้เพิ่นบ่ค่อยมักกินข้าวเนาะ เมนูใดที่เพิ่นมักนี่เฮาก็สิสรรหามาให้เพิ่นกิน มะเฟืองนี่ก็สิมักประเภทที่ผัดใส่น้ำหลายๆเป็นพิเศษเลย เว้าแล้วก็ผัดผักกะหล่ำใส่น้ำมันหอยนี่ยายวิก็บ่ได้กินโดนแล้ว คิดฮอดสมัยปลูกผักตามริมโขงเนาะ สมัยยามหนาวหั้นนะ ผักหลายๆ ผักกะหล่ำหลายๆ ยายวิก็เอามาผัดดู กะหล่ำผัดน้ำปลา กะหล่ำผัดน้ำมันหอย หรือว่าสิใส่พริกลงไปนำกะแซ่บจ้า ผัดผักกะหล่ำกะเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า กะสิมีน้ำหลายแหน่จักหน่อยเนาะ เพราะว่าเป็นของมักของน้องมะเฟือง กับข้าวสองอย่างของยายวิในวันนี้กะเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า รอคนมากินเด้บาดนี้ แต่สำหรับอีตาเวทยังบ่แล้วจ้าทุกคน ผู้ใดกำลังเอ็ดฮ้านหมอลำเราอยู่ มีแนวใหม่เสริมเข้ามาอีกได้บาดนี้ พุ้นนะ ปูไม้พร้อมเรียบร้อย ค่ำแล้วยายปุ้งมาพอดี เด็กน้อยก็เลยไหว้เพิ่น เพิ่นเห็นลูกหลานไหว้เพิ่นก็ดีใจเด้ยายปุ้ง และเพิ่นก็ให้ศีลให้พรลูกหลานไป เสร็จจากยายปุ้งก็มาไหว้ยายวิต่อ ปีนี้ก็สิพิเศษแน่ ลูกสาวกลับมาวันแม่พอดีก็เลยได้มาไหว้แม่ หันไปเบิ่งฮ้านหมอลำอีตาเวท โอ้ย เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าทุกคน พุ้นนะ งามของเราอยู่ได้ละเนาะ ไปวันนี้กินข้าวได้จ้า กับข้าวของเฮาเอ็ดเสร็จเรียบร้อยตั้งนานแล้วเนาะ พอดีอีตาเวทก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไหว้แม่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ได้เวลากินข้าวแล้วจ้า มาจ้าทุกคน มากินหมกหน่อไม้นำกัน หมกหม้อหน่อไม้ใส่ผักสะแงง หอมๆ
เสร็จเรียบร้อยวันนี้ หมกหน่อไม้กับผัดกะหล่ำ แซ่บๆ เอากิน
เอากินเร็ว แล้วก็ดู
คนนี้ไม่กินข้าวทั้งวันเลย โดนบังคับให้กินข้าว หน้างอนิดนึง
ป้าให้กินยาพิษเนาะ ป้าให้บังคับให้กินยาพิษ